สวัสดีแฟนเพจทุกคนค่ะ แล้วก็แฟนเพจช่อง YouTube ของเจี๊ยบทุกท่านนะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับ MG ห้า X สีเทาคันนี้ค่ะ พร้อมชุดแต่ง Filewar รอบคันนะคะ หล่อเรียบหรูต้องคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเจี๊ยบนะคะ ขออนุญาตพาชมด้านหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวพาชมรอบคันนะคะ ว่ารถคันนี้มีความเท่ขนาดไหน เริ่มจากด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะของชุด Filewar ค่ะ เขาจะใช้สีนะคะ ที่เป็นสีเหมือนกับตัว MG ห้า เลยนะคะ แล้วด้านล่างเนี่ยจะใช้แถบสีดำซึ่งเป็นดำด้าน แล้วก็จะมีแผ่นเพจนะคะ Filewar อยู่ด้านหน้านะคะ มีเส้นสายสีแดงอยู่ด้านข้าง เจี๊ยบบอกแล้วว่าใส่ชุดนี้เข้าไปก็ดูหล่อเรียบหรูไม่แพ้กับชุดแต่งที่เจี๊ยบพามาชมหลาย ๆ ชุดนะคะ เราไปดูด้านข้างกันต่อค่ะ ด้านข้างของคันนี้อย่างที่เจี๊ยบบอกค่ะ ด้วย MG อ่ะเขามองเลยว่า ใส่ยางอ่ะแม็กขอบ สิบเจ็ด มาแล้ว แล้วก็ยางแบบนี้ทำให้วิ่งในเขาเรียกอะไรวิ่งตามท้องถนนอ่ะมันให้ความนุ่มนวลมากๆนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะได้เป็นแม็กที่มีขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นมา เราก็มีแม็กให้เลือกหลายแบบนะคะ ไม่พอเท่านั้นค่ะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ คันนี้นะคะมีทั้งสลูปแล้วก็มีทั้งถุงลมนะคะ เรื่องความสะดวกสบายหรือความปลอดภัย MG ห้า เขาจัดมาให้เต็มมากๆนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ไม่พอเท่านั้นจะมีการเสริมหล่อให้กับชุดสเกิร์ตด้านข้างเป็นแบบ Filewar ประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่ง Filewar เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเป็นชุดแต่งอะที่ดูแบบดูเท่นะคะ แล้วก็เรียบหรูไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ เห็นด้านข้างแบบนี้แล้วเรามาดูท้ายรถกันสักนิดนึงว่าเจี๊ยบอะค่ะ เลือกสปอยเลอร์ทรงแนบให้กับ MG ห้า รุ่นนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ท้ายรถของชุด Filewar นะคะ ก็จะเป็นโชว์ diff sensor สีดำด้าน โชว์ปลายท่อนะคะ ซ้ายขวาแล้วก็มีแผ่นสีแดงนะคะ เซนเซอร์ตัวนี้มีให้อยู่แล้ว สาม จุดนะคะ เจี๊ยบบอกเลยว่ากล้องรอบคันรุ่น X ก็มีให้ด้วย หรือเวลาเรากรณีถอยจอดก็มีระบบอะค่ะ ช่วยเตือนนะคะ MG ห้า รุ่นนี้สมรรถนะหรือความสะดวกสบายบอกเลยว่าจัดมาให้คุ้มค่าคุ้มราคา ด้วยราคาแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้ทั้งเบาะหนัง เบาะปรับไฟฟ้า ถุงลม หก ลูกนะคะ ระบบดิสสี่ล้อนะคะ หรือเวลาเราขึ้นทางลาดชันตัวนี้ก็จะมีระบบช่วยด้วยไม่รถจะไม่ถอยนะคะ ซึ่งระหว่างที่เราเปลี่ยนเท้าอะค่ะ จากเบรกมาคันเร่งอะประมาณ สาม วิด้วยนะคะ ตัวนี้ก็มีระบบความปลอดภัยเยอะจริงๆ ถ้าลูกค้าอยากสอบถามเกี่ยวกับพวกสเปครถนะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้ หรือว่าจะสอบถามโปรโมชั่น ก็ทักเข้ามาที่ ไลน์ แอดนะคะ แอดไซน์ นะคะ MG สองพัน หรือว่าจะโทรมาหาเจี๊ยบสายตรงก็ได้ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ห้า นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ชุดแต่งหล่อๆ ที่เจี๊ยบจะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าเจี๊ยบจะเอา เอ็ม จี รุ่นไหนมาฝากแฟนเพจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ